ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับกราบสวัสดีไปยังเพจเพจบ่าวรถไถงานนะครับผม สำหรับคลิปนี้พาอยู่กับหน้างานของเจ้าคูต้า L สี่ เจ็ดศูนย์แปด รุ่นเก่าเสากลมอาจารย์แม่นตีนผีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อนี้ หน้างานเรา โอ้ ยี่สิบห้าใบเท่า หน้างานเหมาฮะ หน้างานเหมาเราก็ดีจอดว่าหมูได้ข้าวหนึ่งแต่ถ้าหน้างานชั่วโมงนี่ข่อยมาถ่ายคลิปก็ยังบ่จักกันนี่นะ เราบ่จอดเด้ หน้างานเหมาเราจอดอยู่ประมาณห้านาทีละเต็มที่ละ แล้วก็สู้ต่อเลยครับเอา มั่งคู่ขั้นแดนเก่านะแล้วก็มั่งต่ออีกแล้วกันแท้ออกเบิด แล้วก็ เพิ่นแบ่งหน้ากันไหมว่าท่านเฮ็ดขั้นแดนขึ้นไหมครับ เออ เออ เอ้ยเล่นแต่ต่อสแบงตัวนี้หัวหน้า งาด อืม อ๋อจิ้มต่อโซ่แขกก็ได้หัวหน้า ว้าย เอ้ยสามต่อคู่ เออ เอา อืมเอาลูกออกก่อน บัว แน่กระปูกระปู โอ้ พอได้ดองใส่ตะบกฮุ้งต้น
พ่อดองคนนั่นนี่เฮ้ย
ว้า
เฮ้ย
โอ้ย
อีกตัวนึงเนี่ย
ใส่ อยู่ใส่ ใส่วะโอ้โหโอ้ยรถเหยียบมันเหรอ เวิง อ้าอ้า อ้ากระปูนี่พ่อย กระปู กระปูนี่ ห่วยมันได้หลายอีหลีตัวเหนียวไปเอามา
พ่อดองคนเนี้ย
เออใส่ตำบักฮวงบานท้ายคลิปมาสู้พี่สู้น้องเบิ้งไอ้พี่
ไอ้คนกับกูใช่ป่ะ
หาแต่ขุดตัวนี้ อ้าวมั่งมั่งมั่ง หัวหน้า ออกละต้อยน้อย โอ้แต่ก็ดีต่อบ่ใหญ่ เหมาะกับหน้างานเราเพราะว่าเราบ่มีหางบุกเบิก ถ้าหางบุกเบิกมีนี่ห่วย ปาด กอทกหิวไว้คือกระตานี่ป่ะนี่ ขั้นแดนก็อยู่ต้นนานะฮะ ถุงขาวปีแวะๆอยู่ ก็ พื้นที่บ่ไกลปานใด สมราคาสมน้ำสมเนื้อ แต่ก็ยาวทั้งยาวยาวอยู่ แต่ทั้งกว้างบ่กว้าง เอา เฮ็ด เติบ เติบโอ้ เอ้ยได้ดอกยางใหม่มันก็ แห้งที่ละรถบาน เออ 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 เอ้ยกลางลำเลยเออ ง่องเพอเวอร์ โอ้หากวักเหง้าใครแน่แต่ดินซุ่มเนาะ
หากเกี่ยวเงาหมดไฟแล้ว
โอ้ว่าแม่น หากเย็นดอน
อันบักกิ้งดากล้วนนี่เขาอยากรู้ออก
โยกล้อไปทั้งที่
บักกิ้งดากล้วนนี่เขา
อ่ะเร่งซะอีกแล้วครับ อันนี้เป็นกกมังบานนี่ ต่อมังกับต่อหวา ร่วมกันต่อสะแบง เออ โอ้มาซ้อนกันคักไอ้เพิ่นนี่ หากซ้ำกันคักเด้อที่ต่อนี่ หกต่อ เออ เออ เฮ็ดเฮ็ด เอ้ย งัด งัดเงาขึ้นมา โวยไล่โวยไล่บันไล่นี่ฟงด้งมาได้บัน อ่าน โอ้ซ้ำกันคักเด้อตัวนี้